สั่งวันนี้ก็พรุ่งนี้ส่งฮะ ไว นี่ครับ ครอบฉากฮะ สีนี้คือสี rosewood ครับ สี rosewood ครอบฉากเอาไว้ครอบผนังระแนงภายนอก facadewall เนี่ยฮะ ปิดฉากปิดมุม ทำให้งานของท่าน เรือนหมื่นเนี่ยกลายเป็นเรือนแสน เรือนแสนกลายเป็นเรือนล้านที่ว่าแพงนะ <laughs> ใช้ตัวครอบเนี่ยผมปักหมุดไว้ให้แล้ว คุณลูกค้าชอบใจก็เลือกสั่งได้เลยครับ ความยาวเนี่ย3 เมตร อย่างที่เรียนให้ทราบ แต่ว่าเวลาส่งผ่านขนส่งจะไม่ต้องตัดความยาวลงเหลือ2เมตร40หรือ2เมตรนะครับคุณลูกค้าเลือกเอา ไม่ทำให้เสียประโยชน์ฮะยังใช้งานได้สวยงามมาก
สั่งซื้อได้แล้วในตะกร้า ตัว L เก็บมุมเก็บปลายพื้นไม้เทียมครับ บางคนก็ไปปิดมุมปิดปลายตามที่ต้องการครับ ผมแนะนำอย่างนี้ต้องบอกไว้กำชับเสมอว่าสวย แต่เวลาเดิน ระวังสะดุด พอปูพื้นไม้เทียมเรียบร้อยใช่ไหมก็ปิด ได้ พื้นเสมอ มีสีให้เลือกสีเดียวกันครับแต่ตัวอย่างตัวนี้ผมไม่ได้เอามา เวลาเดินมันถึงไม่สะดุด เขาปิด ปลาย ปิดขอบด้วย ระแนงไม้เทียมแบบตัน มีให้เลือกหลายขนาดนะครับ ความกว้างหลายขนาด